Robinhood ย้ายบ้าน ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผมหนึ่งนะครับวันนี้นะครับผมก็มาอัปเดตข่าวสารของวงการ Delivery สักเล็กน้อยนะครับวันนี้นะครับเป็นค่าย Robinhood นะครับอย่างที่ผมบอกไปในต้นคลิปนะครับตอนนี้นะครับ Robinhood นะครับใกล้จะย้ายบ้านแล้วดีกว่านะครับตอนนี้นะครับเขามีให้พี่ๆนะครับเปิดทดสอบนะครับแอป Robinhood สีทองนะครับก็คือแอปใหม่นั่นเองนะครับก็คือเป็นแอปของเขานั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเขาแอปนะครับร่วมกับสกูต้าใช่ไหมครับเวลารับงานเราต้องรับงานผ่านแอปสกูต้านะครับสำหรับพี่ๆที่ขับ Robinhood นะครับตอนนี้นะครับเขาได้เปิดให้พี่ๆนะครับได้เข้าไปทดสอบนะครับแอป Robinhood สีทองแล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเขาก็เปิดให้เฉพาะบางพื้นที่ใช่ไหมครับก็ตอนนี้นะครับเขาได้เปิดให้พี่ๆนะครับที่ขับ Robinhood อยู่นะครับลงทะเบียนทดลองแล้วนะครับซึ่งใครยังไม่เห็นโพสต์ของผมนะครับในกลุ่ม Facebook นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างครับเข้าไปทดสอบระบบกันนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับก็คือเขาจะย้ายบ้านนั่นแหละนะครับเพื่อนๆก็ดีนะแจ้งล่วงหน้านะครับไม่เหมือนกับค่าย lineman ก่อนหน้านี้นะครับที่อยู่ดีๆเทเราไปเลยนะครับแล้วก็แบบเฮ้ยแยกแอปแบบไม่ได้บอกล่วงหน้านะครับแต่อันเนี้ยเขาบอกไว้ก่อนนะครับซึ่งเราก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าอีกไม่นานก็คงจะย้ายแล้วนะครับเนี่ยเขาเลยเปิดให้เพื่อนๆทดสอบนะครับลองเข้าไปทดสอบดูแล้วกันนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมยังไม่ได้ไปทดสอบเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยติดปัญหาอยู่นิดเดียวเองนะครับก็คือเบอร์โทรที่ผมลงทะเบียนไว้กับ เอส ซี บี Easy App นะครับหรือแอปธนาคารของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเป็นคนละเบอร์นะครับกับที่ผมลงไว้กับ Robinhood นะครับผมต้องกลับไปเอาสมุดบัญชีแล้วก็ไปเพิ่มเบอร์อีกนะครับที่บ้านนะครับตอนนี้ก็คือยังไม่ได้กลับไปเลยนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงของแอป Robinhood นะครับผมก็ยังไม่ได้เห็นเลยนะครับยังไม่ได้เข้าไปดูเลยนะครับใครได้ลองไปทดสอบก่อนหน้านี้ลองคอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะครับว่าเออเจอปัญหาติดปัญหายังไงนะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยเดี๋ยวเมื่อผมไปทดสอบเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะครับคือเขาเปลี่ยนทุกอย่างเลยนะครับเขาไม่ได้ใช้แอปของสกูต้าแล้วนะครับอีกไม่นานต้องบอกว่าอีกไม่นานนะครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะหลังสงกรานต์ไปนะครับหลังวันที่ ยี่สิบ เมษาไปนะครับเขาจะเริ่มใช้แบบแอป Robinhood สีทองในการรับงานแบบจริงจังแล้วนะครับก็มีแววนะครับว่าจะต้องแยกกันกับสกูต้านะครับส่วนคนที่ขับสกูต้าอยู่นะครับก็สามารถรับงานเอกสารของสกูต้าได้อยู่นะครับและถ้าเกิดใครเป็น Robinhood คือมันเหมือนมันแยกระบบกันอยู่แล้วนะครับอาจจะต้องลงทะเบียนใหม่นะครับต้องลองติดตามข่าวของ Robinhood ให้ดีแล้วกันนะครับผมก็มีข้อมูลไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับในเรื่องนี้นะครับในการที่ทุกเขาจะแยกทางกันและคนที่ขับสกูต้าอยู่เนี่ยจะสามารถขับ Robinhood ได้หรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆนะครับหลังจากที่แอป Robinhood เปิดเนาะหลังจากที่แอป Robinhood สีทองเนี่ยเปิดใช้บริการแบบเต็มตัวนะครับมาใช้แอปของตัวเองแบบเต็มตัวนะครับเขาจะเปิดรับสมัครคนแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับว่าเฮ้ยเราจะไปสมัครได้ยังไงนะครับบางคนแบบเออรออยู่หรือว่าอะไรแบบนี้นะครับก็วันนี้นะครับผมมีข่าวสารสั้นๆนะครับมาเล่าให้ฟังสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปขับ Robinhood มาเดือนนึงแล้วนะครับช่วงนี้อยู่กับ lineman เนาะและเดือนนี้นะครับผมยังลังเลอยู่นะครับระหว่าง Food Panda นะครับกับ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับเพราะ Food Panda ผมไม่ได้ขับมาเป็นปีแล้วส่วน สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยคือ เห็นมาตั้งนานแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ลองไปขับเลยนะครับ สิบเอ็ด สิบสอง Delivery นะครับคือเขาจะรับงานพวกเวนเซ่นพวกอะไรพวกนี้บอลชงบอลชอนพิซซ่งพิซซ่านะครับยังไม่ได้ลองเลยนะครับส่วน Food Panda เนี่ยผมเคยไปขับมาแล้วไงแต่ไม่ได้ไปขับนานแล้วก็ให้เพื่อนๆเลือกนะครับว่าจะ สิบเอ็ด สิบสอง หรือ Food Panda ดีนะครับส่วน Robinhood ก็ต้องเว้นไปอีกสักพักนะครับผมก็จะหาข่าวสารมาอัปเดตเรื่อยๆนะวันนี้ผมไม่ได้ใส่เสื้อ Robinhood นะเพราะว่าไม่รู้เสื้อผมไปทิ้งไว้ไหนนะครับต้องบอกว่าเราไม่ได้ขับนานนะครับช่วงนี้ไปกลับบ้านบ่อยนะครับและผมก็ค่อนข้างที่จะชอบเสื้อ Robinhood ตัวใหม่นะครับไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือยังนะเหมือนเห็นสีหลุดมานะครับน่าจะใช่นะครับสีส้มๆหน่อยนะครับผมว่าอาจจะต้องใช้อันนั้นนะอันนั้นก็สวยนะครับที่เห็นในกลุ่มพวกพี่ๆที่เขาขับ Robinhood นะครับผมว่าก็สวยดีนะครับส่วนเสื้อที่เพื่อนๆขับอยู่ปัจจุบันเนี่ยเป็นเสื้อ Robinhood แบบแบบเสื้อออกกำลังกายนะครับผมก็มีเสื้อแค่ตัวนั้นนะครับไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็คือเลยยังไม่ได้ออกไปขับเลยนะวันนี้ผมหนึ่งนะครับมีข่าวสั้นๆมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับคลิปหน้าออกไปวิ่งอะไรดีนะครับลองคอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะครับ สิบเอ็ด สิบสอง หรือ Food Panda เจอกันนะครับสำหรับเดือนนี้